เบ่งบานวัฒนธรรมโนนค้อถิ่นธรรม งามล้ำผ้ากาบบัว ทวนทั่วเครื่องจักสาน ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการการพิจารณาคัดเลือก ผู้เข้ารับการประกวดรางวัล กำนันผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยม นายวิชัยจันทศรี กำนันตำบลโนนค้อ อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานี ประจำปีพุทธศักราช 2566 ประวัติส่วนตัว นายวิชัยจันทศรี เกิดเมื่อวันที่ 10 มกราคม พุทธศักราช 2508 ปัจจุบัน อายุ 57 ปี 11 เดือน การศึกษา จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จากการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานี ประวัติด้านการทำงาน นายวิชัยจันทศรี ได้รับตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านบ้านโนนค้อหมู่ที่ 11 เมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2553 และเข้ารับตำแหน่งกำนัน เมื่อวันที่ 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2562 จนถึงปัจจุบัน ด้านการฝึกอบรมและการศึกษาดูงาน ปีพุทธศักราช 2563 ผ่านการอบรมและสัมมนาหลักสูตร กำนันผู้ใหญ่บ้านรุ่นที่ 34/2563 จากวิทยาลัยการปกครอง ปีพุทธศักราช 2564 ได้ผ่านการอบรม โครงการพัฒนาศักยภาพ คณะกรรมการหมู่บ้าน ในการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน เพื่อรองรับการเชื่อมโยงแผนในระดับพื้นที่ ปีพุทธศักราช 2565 ได้ผ่านการรับรองมาตรฐานการพัฒนาชุมชน ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2565 ตำแหน่งทางสังคม ปัจจุบันเป็นประธานเครือข่ายกองทุนหมู่บ้าน ตำบลโนนค้อ และประธานเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านอำเภอบุณฑริก เป็นประธานกองทุนหมู่บ้าน ประธานคณะกรรมการหมู่บ้าน ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านโนนค้อ ประธานศูนย์ประสานงาน องค์กรชุมชนตำบลโนนค้อ ประธานศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยระดับตำบลโนนค้อ และปราชญ์ชุมชนระดับตำบล ด้านการเป็นพิธีกรงานศาสนพิธี งานศพ ในพื้นที่ตำบลและอำเภอ ด้านบุคลิกลักษณะ นายวิชัยจันทศรี เป็นผู้มีความประพฤติดี มีคุณธรรม จริยธรรม อุทิศตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ช่วยเหลือประชาชน หน่วยงานราชการในพื้นที่ และส่วนราชการอื่นที่เกี่ยวข้อง ประกอบอาชีพด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เป็นที่ยอมรับของสังคม เป็นผู้ขยันหมั่นเพียร นอบน้อมถ่อมตน ประนีประนอม ลดความขัดแย้งในชุมชน ประพฤติชอบตามขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม ไม่หมกมุ่นอบายมุข เป็นแบบอย่างที่ดีแก่เยาวชนและคนในหมู่บ้าน นายวิชัยจันทศรีมีความมุ่งมั่นในการทำงาน อุทิศตน อุทิศเวลา เพื่อดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชน โดยยึดหลัก ครองตน ครองคน ครองงาน ผลการปฏิบัติงานด้านอำนวยการ ได้มีการแต่งตั้งคณะทำงาน ด้านอำนวยการ จัดงานธุรการ การจัดเก็บเอกสารต่างๆของหมู่บ้าน โดยมีตู้เก็บเอกสารแยกเป็นหมวดหมู่ และมีบอร์ดประชาสัมพันธ์ มีการจัดประชุม เช่น การประชุมประจำหมู่บ้าน เพื่อชี้แจงข้อข้าราชการ และข่าวสารต่างๆให้ประชาชนในหมู่บ้านทราบ ซึ่งจัดเป็นประจำทุกเดือน มีการจัดทำสื่อออนไลน์กระจายข่าว เป็นการประชาสัมพันธ์ข่าวสาร สร้างความเข้าใจกับประชาชน โดยประกาศประชาสัมพันธ์ ผ่านทางหอกระจายข่าว และปิดประกาศไว้ที่บอร์ดประชาสัมพันธ์ ณ ที่ทำการกำนัน ศาลาประชาคม และทางช่องทางเพจของหมู่บ้านและตำบล ผลการปฏิบัติงาน ด้านการปกครองและรักษาความสงบเรียบร้อย มีการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยใช้กลไกของคณะกรรมการหมู่บ้าน สร้างพลังสังคม และพลังชุมชน เอาชนะยาเสพติด ดำเนินการให้ผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติด เข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษาฟื้นฟู และดำเนินการแก้ไขปัญหากลุ่มที่มีพฤติกรรมเสี่ยงในพื้นที่ โดยการจัดตั้งเวรยามออกตรวจพื้นที่ร่วมกับสถานีตำรวจภูธรห้วยข่า และชุดปฏิบัติการตำบลในพื้นที่ ได้มีการตรวจรักษาความสงบเรียบร้อย จัดตั้งเครือข่ายข่าวสารในการป้องกันเหตุร้าย การปราบปรามอาชญากรรมร่วมกับอำเภอ จังหวัด หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อทำให้อาชญากรรม หรือแหล่งอบายมุขภายในตำบลหมู่บ้านลดลง ด้านแผนพัฒนาหมู่บ้าน มีการดำเนินการจัดเก็บและทำข้อมูลพื้นฐานของหมู่บ้านอย่างเป็นระบบ และปรับปรุงฐานข้อมูลอย่างสม่ำเสมอ เช่น ข้อมูลจปท. ข้อมูลกชช.ข้อมูลปัญหาความต้องการของพี่น้องประชาชน เพื่อนำมาใช้ประโยชน์ในการวางแผนพัฒนาหมู่บ้าน โดยการใช้หลักการมีส่วนร่วมจากประชาชนทุกกลุ่ม ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมรับผล ด้านส่งเสริมเศรษฐกิจ มีการนำแนวคิดมาขยายผลดำเนินงานตามโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ เช่น อบรมให้ความรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับใช้ในชีวิตเป็นต้น ตำบลโนนค้อ มีครัวเรือนเข้าร่วมโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่มากที่สุดของอำเภอบุณฑริก มากถึง 72 แปลง และตำบลโนนค้อได้มีกลุ่มอาชีพที่หลากหลาย เช่น กลุ่มทอผ้ากาบบัว กลุ่มอาชีพจักสาน กลุ่มเครือข่ายโคกหนองนา โดยมีการส่งเสริมตลาดให้ประชาชนในพื้นที่ตำบลได้มีพื้นที่กระจายสินค้า สร้างรายได้ให้พี่น้องประชาชน และเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ โดยมีตลาดประชารัฐส่งเสริมการค้าขายสินค้าในชุมชน สนับสนุนและส่งเสริมการลดต้นทุนและปัจจัยการผลิตด้านการเกษตร เพื่อเพิ่มศักยภาพในการประกอบอาชีพ ในการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก เช่น ประชาสัมพันธ์และให้ความรู้ประชาชนในหมู่บ้าน ไม่ให้เผาตอซังข้าว ส่งเสริมให้ไถกลบตอซังข้าว เพื่อให้เกิดกระบวนการย่อยสลายในดิน ส่งเสริมกลุ่มปุ๋ยหมักอินทรีย์ การทำปุ๋ยหมักจากวัสดุเหลือใช้ โดยนางวันดีอุพิทัศน์ ประธานกลุ่มเกษตรอินทรีย์อำเภอบุณฑริก ผลการปฏิบัติงานด้านสังคม สิ่งแวดล้อม และสาธารณสุข มีคณะทำงานประกอบด้วย การพัฒนาสตรี เด็ก เยาวชน ผู้สูงอายุและผู้พิการ รวมถึงการจัดสวัสดิการต่างๆของหมู่บ้าน เช่น การจัดสวัสดิการเงินสงเคราะห์ในชุมชน ช่วยเหลือผู้ประสบภัย หรือฌาปนกิจสงเคราะห์ การจัดสวัสดิการมอบทุนการศึกษา การอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม กิจกรรมตักบาตร ถนนสายวัฒนธรรม การอนุรักษ์และรักษาทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม การปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณชุมชน การจัดสวัสดิการเงินสงเคราะห์ในชุมชน ช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงและคนชรา การจัดให้มีอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรืออสม.โดยจัดแบ่งอสม.ดูแลครัวเรือน 1 คนต่อ 10-15 ครัวเรือน ส่งเสริมด้านการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ผลการปฏิบัติงานตามนโยบายที่สำคัญของรัฐบาล กระทรวงมหาดไทย และกรมการปกครอง มีการดำเนินการกิจกรรมตามโครงการจิตอาสาพระราชทาน 904 วปร. โดยมีการทำจิตอาสาลอกคูคลอง จิตอาสาพัฒนาชุมชน ปรับภูมิทัศน์ให้สวยงาม จิตอาสาพัฒนาวัดวาอาราม และการจัดทำโคกหนองนาโมเดล เพื่อเป็นการส่งเสริมต่อยอดโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล และร่วมออกรายการโทรทัศน์ความสำเร็จของโคกหนองนาและการสร้างความมั่นคงทางอาหารในพื้นที่ ส่งเสริมการรณรงค์การสวมใส่ผ้าไทยตามนโยบายรัฐบาล ส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่ร่วมกันทำถังขยะเปียกและคัดแยกขยะในครัวเรือน ผลการปฏิบัติงานตามนโยบายของจังหวัดและอำเภอ เป็นการส่งมอบถุงยังชีพให้กับผู้ประสบอุทกภัย โดยการบริจาคข้าวสารอาหารแห้ง สิ่งของอุปโภคบริโภคที่จำเป็น ด้านการปฏิบัติหน้าที่ในฐานะเป็นผู้ช่วยเหลือนายอำเภอ เป็นผู้สร้างความสมานฉันท์และความสามัคคีให้เกิดขึ้นในหมู่บ้าน ส่งเสริมวัฒนธรรมและประเพณีในท้องที่ เช่นการทำบุญตักบาตร การรักษาความสงบเรียบร้อย และการอำนวยความสะดวก ความเป็นธรรม มีการรณรงค์ตามโครงการ การรณรงค์ป้องกันและควบคุมโรคติดต่อในพื้นที่ การจัดตั้งด่านชุมชน เข้าเวรยาม เพื่อตรวจดูความผิดปกติ และการจัดประชุมราษฎรเป็นประจำทุกเดือน ผลงานดีเด่นเป็นพิเศษอื่นๆ นายวิชัยจันทศรี มีผลงานโดยการน้อมนำแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาดำเนินการในพื้นที่เป็นครัวเรือนต้นแบบโคกหนองนาโมเดล โดยใช้พื้นที่ขนาด 3 ไร่ และกำลังพัฒนาเป็นศูนย์การเรียนรู้ให้แก่ประชาชน เป็นตัวแทนอำเภอร่วมนำเสนอผลงานการดำเนินงานโคกหนองนาโมเดล ณ สถานีวิทยุแห่งประเทศไทย จังหวัดอุบลราชธานี ได้รับคัดเลือกเป็นวิทยากรครูคอระดับอำเภอ ตามโครงการขับเคลื่อนภารกิจ MOU สร้างความเกื้อหนุนระหว่างวัด ชุมชน ราชการ กำนันวิชัยจันทศรีได้กล่าวว่า การดำเนินงานให้แก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลโนนค้อนั้น ยังคงต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะอยู่ในบริบทใด หน้าที่ไหน ก็จะทำให้เต็มกำลังความสามารถ เพื่อให้ประชาชนได้อยู่ดี มีความสุข